สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับสาวลาวเซโนสะใภ้อีสานเนาะจ้า มื้อนี้แม่นางสิพามาเลาะงานมื้อสุดท้ายพี่น้อง มื้อไหลเรือไฟค่ะ แม่นางบ่ได้มา แม่นางบ่สบาย ก็เลยมื้อนี้สิพามาเลาะงานมื้อสุดท้าย ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยจ้ะ สิมีหยังเหลือให้เฮาซอปอยู่บ่เนาะ <laughs> ไปจ้า ไปเบิ่งนำกันจ้า ไป เที่ยวงานวันสุดท้ายจ้าพี่น้อง สิมีหยังเหลือให้เฮาซอปอยู่บ่เนาะ ลมแฮงๆ พี่น้องมื้อนี้ ของกินหลายคัก ร้านลูกชิ้น เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ ปีนี้เป็นปีที่ของกินหลายหลาย คนอาจจะกินอันนี้ ออกมาก่อนเนาะ
ก็เข้าไปก่อนใกล้ๆ
ว้าว ของโปรดพี่น้อง หมูทอด หมูย่าง อันนี้น่าจะเป็นร้านยำ ว้าว น่ากินมาก หมึกทอด ยำหอยนางรม มื้อนี้คนก็ยังย่างหลายอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ เสื้อผ้ามีแต่โตงาม
เห็นไหม อันนี้หนูมันตันนะ
ตะแพงเนาะ เออ ตัวนี้น่ะสวย สีชมพูนี่ น้องฝน
แบบนี้สีดำ
หรอ สีชมพูน่ะสวย โอ้ มีแต่โตงามๆ แต่ว่าน้อยกระดอ โพดโพ แค่ตัวใหญ่ๆ หนึ่งก็ได้เนาะ อร่อย อันนี้มันแพง แก้วพี่น้องใบละ100 159ใบละ100มีแต่เสื้อเด็กน้อยไซส์แม่นางบ่มีเลย แต่ปีนี้เสื้อผ้าบ่หลายเนาะน้องฝนเนาะ
หลายหลายแต่ของกิน
เออ
ประจำแบบ แรกเลย
โอ้ย ตอนยังน้อยพาดบ่ได้เลยนี่เพชรนี่ อยากได้ตัวกระต่าย โอ้ น่ารักมากเลย
เราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับ ไม้ละ 3 บาท
หนึ่งคนนึกว่า 5 บาท
ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ
50 บาท
เราขายเพียงไม้ละ
45 50 บาท
3 บาท ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ ลูกชิ้นหมูแท้ 100%และลูกชิ้นปลา 100%อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เราขายเพียงไม้ละ 3 บาทครับ ไม้ละ 3 บาท มาลองชิมกันได้นะครับชิมฟรีครับ เรากล้าท้าให้คุณลองไม่อร่อยยินดีคืนเงินไม้ละ 3 บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ 3 บาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์
ป้าพี่น้องปูทอดเป็นตาแซ่บขนาดกินกับตำบักหุ่งเนาะ ปูตัวน้อย
100%ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับ
ไข่ทุกตัว ปลาทอดพี่น้องปลาไข่ทอด มีปูมีปลา มีหมึก อันนี้กล่องจักบาทนะ
อันละ100 บาทครับ
เอาไหมน้องฝน
เอาก็ได้เอาไปลอง
ร้อยเหมือนกันครับแต่นี่สองอย่าง
ไปกินกับตำบักหุ่งนะจ๊ะพี่น้องตอนแลง
ก็ติดต่อหรือสอบถามได้ที่ทีมนะครับโทร 0987613202 0987613202 ครับมีจำหน่ายพร้อมกันแล้วทั่วประเทศครับโปรดระวังของปลอมลอกเลียนแบบนะครับสีสันอาจจะ
ครับ
ป้า
เป็นไหม
ดูก่อนได้นะคะ
ขนมมันนั่นนะที่น้ำฝนซื้อมาที่ไหน
อยู่นู่นคนละอีก เออเดี๋ยวก็ถึงฝั่งนี้แหละแต่อยู่นู่นปากซอยนู่น
นี่ไงฝน นี่พี่น้องเซฟเลย ซื้อตั้งหลายครั้งแล้วไม่แถมมั้งหรอ <laughs> แซบได้ตามมาซื้ออีกนี่ ไป
อ๋อไปซื้อจาน
นี่เธอสิซื้อแล้วหิวไปพี่บอกเขาคือบอกเอารถมา
อ่ะงั้นก็ไปซื้อข้าวปุ้น
เออไปซื้อกระปุ้นแล้วค่อยมาไป ไปพี่น้องวันนี้เราสิกลับไปเอารถแล้วเราค่อยไปซื้อจานอยู่ข้างหน้าเนาะจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นลงในกลุ่มค่ะ ขายถูกๆใบละ10 บาทพี่น้อง ไป
โอเคยอดฝีมือเอาเลยครับ เรียบเลย
แต่ป่าโป่งบ่ค่อยหลายเนาะจ้ะพี่น้องปีนี้
วันสุดท้ายแล้วเด้
<laughs> น้องเขาว่าวันสุดท้ายแล้วจะเล่นไม่เล่น <laughs> ฮะ
รถได้นี่ มันรถ
เหรอ
ก่อนมาขายร้าน50ตัวใหญ่อ่ะ
สวย
หนูใส่เหมือนเหรอ แล้วคนใส่เยอะแล้วนะ
ไม่เอาหรอกไป
หยิบชิมได้ครับคุณพี่ไม่ต้องเขินนะครับไม่ต้องอายนะครับหยิบได้เลยนะครับคุณพี่ครับขอบคุณมากครับ
เขาขายอยู่ถนนคนเดินไปซื้อถนนคนเดิน
ไมโล
ของแถมจุกไม่หมด
ฮะ
เหมือนตัวจริงเลย
เหมียวเหรอ
แต่มันเหมือนตัวจริงเลยเป็นของเล่น
โอ้ น่ารักมากเลย ไป
จับฉลากไหมแต่เขาเอาลงอ่ะตอนเย็นรถกระบะนะ
ตลาดกาชาด คืนนี้พบกับวงอย่างวะ
วันนี้น้ำแข็งมา อันนี้ของวันอันนั้นมา
เหรอ
อันนี้นะมึง
พ้นรถพ้น ชุดกันหนาว
ได้นะครับ เข้ามาถามกันได้เลยนะครับ
ดีแต่ลมเย็นเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาย่าง เออ จับให้อ้ายเด้อ สิไปตักอันนั้น หมู
จับได้นะ
อ่ะ จับสิ มันไม่กัด
จับได้ครับ จับได้ทุกตัวครับ ไม่กัดครับ ลุกแล้ว จับได้ครับ ไม่กัดครับ
เดี๋ยวเราสิไปตักลูกบอลอยู่สลากกาชาดเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าสิได้หยังเนาะ รางวัลใหญ่เป็นรถยนต์พุ้นเด้พี่น้อง แต่ว่าสิได้อยู่บ่
พัดลมมาที่นี่ครับ
ลองเสี่ยงโชคจัก 100 บาทเนาะจ้ะพี่น้อง ไปตักกันนะ โอ๊ย
อ้าว
อยากให้สาว
อ๋อ จะได้ตรวจสอบคุณภาพด้วย
งานก็
เข้าผี เข้าผี
มา มา มา
คุณพี่พยาบาลก็ดี คุณทหารตำรวจก็ดีครับ
ค่ะ
เดินผ่านไปผ่านมาแล้วอย่าเลยนะครับ กลับมาอีกครับ กลับมา
20 บาทค่ะ 20 บาท ซื้อบัตรก่อนนะจ๊ะ ซื้อบัตรก่อนจ้า
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ทุกรางวัล 20 บาทเท่านั้นค่ะ ทุกรางวัล 20 บาทเท่านั้น
เรามอบจริงครับ ได้จริง เรามอบจริง
ได้จริง มอบจริง ซื้อแล้ว
อันนี้วางๆ อันนี้เราจะไม่ไปกลับไปแล้ว เอาไว้ไปเก็บแล้ว ให้หมดเลยครับ
ค่ะ ซื้อจริง ให้จริง ได้จริงนะคะ แต่จะได้รางวัลเล็กรางวัลใหญ่ แล้วแต่บุญไผบุญมันค่ะ นะคะ บุญพาวาสนามาก็ได้พัดลมเหมือนอย่างน้องคนสวย
อ้าว รับพัดลมอีกครับผม
ค่ะ ต้องขอบคุณทางท่านพัฒนาการจังหวัดนครพนม ท่านนายอำเภอปลาปาก
นอกจากเราแจกพัดลมแล้ว เราก็มีเลขให้ด้วยนะครับ
อ๋อ สามารถลุ้นได้ใช่ไหม
ก็แล้วแต่ครับ
อ๋อ อันเลข 64 เนี่ยทำค่อยช้ำใจมาแล้วเพราะว่าเลขรถค่อย
อ๋อ
64 เขาบอกว่าหมาขี่รถ
อ๋อ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย 9064 ออก
เอ้า
สองครั้งแล้ว
ท่าน ผอ. วรนุช กรุงเกตครับ วันนี้ท่านไม่ยอมนะครับ รางวัลใหญ่ท่านต้องเอากลับบ้าน ท่าน ผอ. นิมนต์มุ้งกลางด้วยนะครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครพนมนะครับ นำโดยท่านชัยณรงค์ กาญจนกันโหนะครับ วันนี้ท่านจะเอาเงินมามอบให้สำนักงานเหล่ากาชาดนะครับ เงินอีหยังบุ เพิ่นว่าเอาเงินมามอบ เงินมามอบ อ๋อ นี่ไง ท่าน สจ.
ได้มา เมื่อยต่ำ
เอาประกาศให้เพิ่นเนี่ย
จังหวัดนครพนมเดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุก ราตรีผ้าไทยรวมน้ำใจให้กาชาด งานประเพณีไหลเรือไฟและงานกาชาดจังหวัดนครพนม ประจำปี 2566 จะมอบเงินจำนวน หน่วย สิบ ร้อย พัน 37,500 บาท
โอเคครับ โอ้ จัดไปเมื่อวันที่ 27 เมื่อกี้
ค่ะ
ครับ
สุดยอดจริงๆ ค่ะ
เอาเมือทอด
มีแต่คนสวย
ๆ โอ้ครับ คืนนั้นผมก็
เดินด้วยใช่ไหมคะ
มีโอกาสได้เป็นนายแบบกับเขาสักหนึ่งครั้งเอง
ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
อ้าว ผอ. วรนุชครับ จากพัฒนาชุมชนครับ ทุ่มไปหมดเลยครับ ทุ่มไปหมดเลยท่านจ่าจังหวัดครับ ทุ่มเท่าไหร่ครับ อ๋อ เอาไปแผงหนึ่งครับ แผงหนึ่งก็ห้าใบ
ว่าพี่น้อง บาดนี้แม่นางกะสิพาไปซื้อข้าวปุ้นอยู่ร้านแซ่บ มีแต่คนบอกว่าแซ่บพี่น้อง ข้าวปุ้นร้านนี้ คนก็กินหลายหลายเนาะจ้ะ เห็นคนกินหลายเลยถามเขาเจ้าว่าแซ่บบ่ข้าวปุ้นร้านนี้ เพิ่นว่าแซ่บเนาะจ้ะ ก็เลยสิพากันมาซื้อใส่ถุงเมือซิมเบิ่ง นี่ ผักเพิ่นหลายหลายพี่น้อง เป็นบุฟเฟ่ต์เลยจ้ะ ถ้าเฮาซื้อกลับบ้านเพิ่นก็สิให้หยิบเองเลย ป้าแม่นางก็สิพาไปสั่งอันข้าวปุ้นเลยจ้า น้ำเพิ่นก็มีหลายอย่างขนาดเลยเนาะจ้าพี่น้อง ปกติหาแม่นางหาบ่กล้าอันสั่งกินพี่น้อง เพราะว่าย้านเพิ่นบ่แซ่บเนาะ แล้วเสียดายเงิน เพราะว่าอยู่ในงานหาแพงพี่น้อง แพงหน่อยหนึ่ง เฮาก็เลยบ่กล้ากิน บัดนี้เห็นคนไปกินหลายก็เลยถามเขาเจ้า เขาเจ้าเลยว่าแซ่บ ก็เลยพากันซื้อมากิน ซื้อมากินอยู่บ้านเนาะจ้ะ ป้า ผักเพิ่นก็หลายอย่างขนาดเลย นี่ เฮาก็ยืนท่าให้เพิ่นเอาก่อนเนาะจ้ะ แล้วเฮาค่อยหยิบตำหลัง นี่แม่นางก็กวักน้ำฝน ย้านรถ คาแต่จับกล้อง ไปพี่น้อง บัดนี้แม่นางก็สิจับกล้องให้อันน้ำฝนไปหยิบผักเลยจ้า เพิ่นก็สิมีถุงให้เฮาเนาะจ้า หยิบผักใส่ นี่ คนก็มาส่องเบิ่ง มีน้ำหยังแน่ เพิ่นก็เขียนใส่ไว้เนาะจ้ะพี่น้อง น้ำยาคล้ายๆ น้ำยาแบบทางใต้อะพี่น้อง ก็เลยแซ่บแบบเข้มข้นแบบสุดยอด นี่น้ำกะทิแกงใต้ แกงไตปลา เหมือนเขาเจ้าเฮ็ดแบบรสชาติเข้มข้นเหมือนทางใต้นะพี่น้อง แซ่บ ก็เลยแซ่บ มื้อนี้แม่นางก็สั่งน้ำกะทิปูมากินเนาะจ้ะ น้ำฝนก็หยิบผัก หยิบไปเรื่อยๆ สั่งอันข้าวปุ้นเขาเจ้าสองถุงพี่น้อง เอาผักเขาเจ้าจะว่าเต็มถุง <laughs> น้ำฝนจัดเต็มถุงเลย ตักเอา ตักเอานะ แม่นางก็เลยถามน้ำฝนจะกินหมดไหม <laughs> ยิ้ม โอ้ ก็มันเป็นบุฟเฟ่ต์ น้ำฝนว่า เอา จัดเอาไป เพิ่นขายเร็วขนาดเนาะจ้ะพี่น้อง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ หามีแต่ผู้ชายขายร้านนี่ ไม่มีผู้หญิงเลย ผู้ชายก็ขายของเก่งเนาะจ้ะพี่น้อง วันนี้เฮาก็ได้มาแล้วก็จ่ายเงินไปเลยจ้า ป่ะ บัดนี้เฮาก็สิพากันย่างเลาะออกไปหารถมอเตอร์ไซค์เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ <laughs> น้ำฝนว่า โอ้ย ฝนเอาผักเขาเยอะขนาดเลยอ่ะ บัดนี้แม่นางก็เห็นเสื้อผ้าแบบว่า ไอ้นั่นน่ะพี่น้อง เป็นผ้าพื้นเมือง หัตถกรรมอะไรสักอย่างนี่แหละ งามๆ พี่น้อง ลายเพิ่นงาม หลายเนาะจ้ะ เพิ่นมาขายกะ นี่เป็นชุดนี่ โอ้ ชุดนี่ ไผหุ่นดีใส่นี่ งามขนาดลายนี่ สีมีแต่แจ่มๆ เลยจ้า มีแต่ชุดงามๆ เนาะจ้ะพี่น้อง น้ำฝนว่า ชุดสีชมพูใส่ได้เด้นะ โอ้ย อาใส่บ่ได้ แม่นางก็เลยว่าซี้แหละ นี่ ร้านนี้นะพี่น้อง 150 บาทเอง ก็บ่ได้แพงเด้อจ้ะ น้ำฝนว่า ขอเบิ่งกางเกงก่อน เพิ่นว่า ฝนใส่ได้บ่ น้ำฝนก็หยิบกางเกงมาเทียบเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าลายเพิ่น ลายเป็นลายทอมือเด้อจ้ะพี่น้อง บ่แม่นแบบว่าที่เขาเจ้าเอาสีมาแต้มๆ เอาเด้อจ้ะ ผ้าอันนี้หางาม งามคัก นี่ แต่สวยนะ ที่น้ำฝนอันนั้นค่ะ สิมีทั้งเป็นผ้าถุงแล้วก็เป็นกางเกงเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดหลายแบบ แบบว่าเผื่อคนมักใส่กางเกง หรือว่ามักใส่อันผ้าถุงเนาะจ้ะ มีแต่ลายงามๆ ก็พอฟังอยู่เนาะจ้ะ ผืนละ 150 พอดีใส่ <laughs> เลือกของเขาเจ้าแล้วก็ไปเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่ง นี่ เป็นชุดก็มี เพิ่นตัดไว้เนาะจ้ะ แต่หามีแต่ไซส์น้อยๆ นี่ร้านนี้สวย สวยมาก ผ้าถุง นี่มีแต่ร้านงามๆ ไปจ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิพากันย่างเลาะออกไปข้างนอกเลยจ้า พากันกลับเลยเนาะจ้าพี่น้อง บัดนี้ พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้า นี่ของก็ได้เต็มเลย มีขนมข้าวต้ม ได้หยังแน่ น้องฝน
ได้ข้าวปุ้นกับหมากแตงมาตำกิน
ไป บัดนี้เฮาก็สิมากินข้าวปุ้นกันเลยเนาะจ้า
จากตอนนั้นนี่จ้า ผักเอามา
ของเราเอาน้ำกะทิ โอ้ย กินหมดบ่แม่เอ้ย เอาออกหมดหั่น
อาเห็นแล้วกินอาจจะอึ้ง ผัก 1 กิโล
ได้แตงนำพี่น้อง เอามาไว้ตำ
มาตำกินข้าว อันนี้ของอา น้ำไม่ต้องใส่หมดเลยไหม ใส่หมดบ่
มันก็ได้
จะไปสดเนาะ ถ้ามักกินเผ็ดกะใส่มะพริกใส่เข้าไป
พริกกัดเนาะ มันโลด โห ได้หลายเนาะ
ได้หลาย ถ้าเอามากลับบ้านน่ะ น้ำก็จะได้เยอะ
ซิมเนาะ เขาเจ้าว่าแซ่บ แต่คนกินหลายหลายพี่น้อง
เห็นพี่หมีเอามากินอันรสนี้
แซ่บอยู่
ถ้าซื้อมื้อ เออเนาะ ลืมซื้อไว้กินมื้ออื่นอีกก็ได้ เอามาไว้อุ่นกิน เดี๋ยวไปซื้อนะ มีแผนอีกนะ
ไม่เสียเหรอ
บ่เสีย เฮาใส่ตู้เย็นนะ เอามาไว้อุ่นน่ะนะ แม่ซื้อไว้กินมื้ออื่นก็ได้
มาพี่น้องมากินนำกันจ้าบัดนี้
จ้า
มาพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้า ขออนุญาตใช้มือเลย ยอมลงไปเลย แตงเอาไว้กินกับติ
แม่น เอาไว้กัด
แซ่บ คนหลายหลายพี่น้องอยู่ร้านขนมจีน
ถ้ามักเผ็ดก็ใส่หมากพริกผงนำ
แม่นางใช้ช้อนส้อมบ่เป็น ว่าอยู่เลย
ไม้ตะเกียบ
เออ
ก็บ่รู้เนาะ
เป็นคนที่กินช้อนส้อมบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
มันบ่แม่นก๋วยเตี๋ยวเนาะ <laughs> สิมาใส่ได้ แซ่บ แซ่บ สมคำล่ำลือแม่นบ่
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวขี่รถไปซื้อมาไว้กินมื้ออื่นอีก
เพราะว่าอันคนหลายนะพี่น้อง คนกินหลายหลาย แม่นางบ่เคยกิน บ่กล้ากินของในงานเนาะ ย้านแบบเพิ่นเฮ็ดบ่แซ่บหั้นนะ แต่คนกินหลายก็เลยถามเขาเจ้า เขาเจ้าว่าแซ่บจ้ะพี่น้อง ร้านนึง ซื้อกลับบ้านก็หลายเนาะ เป็นคนที่มักกินข้าวปุ้นพี่น้อง แต่กี้ยังบ่ฮู้โตเจ้าของได้ว่ามักกินเส้นข้าวปุ้น เพราะว่าไปไสก็สิมักซื้อกิน แล้วก็ไปตามงานบ้านเฮาเนาะ บ้านนอกเนาะ น้ำน้ำยากะทิปลานิลนะพี่น้อง แซ่บแซ่บ บ้านนอกเฮ็ดหั้นนะ สุดยอด พี่น้อง เอา บัดนี้อันแม่นางกับคลิปเฮาก็ยาวแล้วเนาะ แต่สิพอส่ำนี้ก่อนแล้ว เฮาจะไปกินหลังใหม่ สำหรับคลิปนี้แม่นางก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจครอบครัวสาวลาวเซโนเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง สบายดีจ้า บ๊ายบาย